เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนๆรักทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Pixel ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาดูครับสำหรับเกมสายฟรีในเบราว์เซอร์ที่ทุกคนสามารถเล่นกันได้ใน chain Ronin Wallet แต่มีเงื่อนไขในการถอน วันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับมาลง detail เกี่ยวกับการใช้ Energy สุดคุ้มยังไงนะครับภายในเกมนี้นะ อันนี้ก็ต้องปอรอสักนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้เพื่อนๆต้องเก็บเลเวลฟาร์มให้ได้เวลสิบเอ็ดก่อนนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆไม่เก็บเออยังไม่ได้เลเวลฟาร์มสิบเอ็ดเนี่ยผมก็จะมาอธิบายในคลิปนี้ด้วยละกันแถมให้ไปนิดนึง โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ราคาเหรียญเบอร์รี่ก็จะอยู่ที่ประมาณตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเก้านะครับก็มีดิดขึ้นไปหนึ่งเลยใครขายราคานี้น่าจะอิ่มๆนะครับผมแนะนำว่าเกมนี้นะครับราคาร่วงๆไปเพื่อนๆซื้อเก็งกำไรก็ได้นะแล้วก็รอขายตอนตีสามนะครับเออลองตั้งนาฬิกาปลุกมาขายตอนตีสามอาจจะได้กำไรนะครับในเรื่องของตัวเหรียญเบอร์รี่นะครับนี่นะก็มีคนที่แบบเล่นเทรดเล่นอะไรไปด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการสร้างรายได้โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆเห็นราคาเหรียญแล้วเนาะก็ในเรื่องของการคลิปถอนต่างๆที่ผมไม่ได้อัปเดตเลยอันนี้ก็รอกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็วุ่นวายในการทำในเรื่องของตัว Scholar อยู่นะโอเคนะครับเราเข้ามาในตัวเกมแล้วครับตอนนี้ผมมี Energy นะครับอยู่ที่แปดร้อยนะครับแปดร้อยหกนะเพื่อนๆก็เก็บ Energy เพื่อที่จะทำคลิปเลยนะครับส่วนเบอร์รี่ของผมนะครับก็ยังไม่ได้ขายนะครับ Water Mint เห็นไหม เพราะผมว่ารอ Energy มาก่อนนะครับค่อยมันเออค่อยขายมันนะครับมีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าเพราะว่าเมื่อวานนะครับวันนี้ผมลงคลิปนะครับก็เป็นเมื่อวานของวันที่จะลงคลิปอ่ะเขาแจกในเรื่องของตัว Energy ไปนะครับเออเขาแจกไปวันที่สิบห้าวันนี้ผมลงคลิปวันที่สิบหกใช่ไหมล่ะใครที่ทันวันที่สิบห้าเพื่อนๆก็จะอิ่มนะครับจะฉ่ำเลยในเรื่องของอ่าได้เบอร์รี่มานะครับมาขาย <laughs> อิ่มๆนะครับอ่ะเพื่อนๆก็อ่ะทีนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าถ้าเพื่อนๆอ่ะ farming ไม่ถึงสิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆจะได้ตัวของเบอร์รี่ต่อวันน้อยนะครับที่เป็นในเรื่องของตัว stable นะครับจริงๆตัวของ stable จริงๆอ่ะเบอร์รี่กับ Energy ที่เราจะได้มันจะได้อยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับนอกเหนือจากนั้นเพื่อนๆก็ลองบวกลบกันดูนะครับอาจจะมีในเรื่องของบางบางบางครั้งเราอาจจะเลี้ยงไก่ด้วยนะครับเก็บไข่มาหรืออะไรกำไรแล้วเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ของผมนะตอนเนี้ย ผมทำในเรื่องของตัวฟาร์มไก่ด้วยนะครับผมก็เลยได้ไข่มานะครับมันก็จะผมจะ base อยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน ถึง สามพันสามร้อย ประมาณนะครับโดยประมาณนี้ก็แต่ก็บางวันก็อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ก็มีนะบางวันก็ขาดทุนนะครับอย่างเช่นแบบผมลืมมากดปลูกตัวของ Water นะครับจริงๆผมก็แบบเฮ้ยเราลืมนะครับลืมกดในเรื่องของตัว VIP มันก็จะทำเสียเสียดาเออเสียในเรื่องของตัว loop ในการปลูกตัวของ Water Mint นั่นเองอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ถึงเลเวลสิบเอ็ดเพื่อนๆก็มาดูตารางตรงนี้ได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้นะครับดีมากเว็บนี้ก็ใครที่แบบอยาก donate เขาก็ donate ได้นะเพราะว่าเขาคำนวณแบบนี้จริงๆผมอยากให้แบบมีคำนวณในเรื่องของแบบ การปลูกอะไรได้กำไรอะไรเงี้ยนะครับแบบเป็นตัวของเบอร์รี่ออกมาแต่จริงๆเพื่อนๆสามารถมาติดตามในดิสของผมได้นะครับว่าปลูกอะไรดีที่สุดนะครับแต่ตอนนี้มันเป็น อ่าสิ่งที่ขัดแย้งกันอยู่นะครับก็คือ Water Mint อ่ะมันคือกำไรที่โอเคที่สุดแล้วอ่าอันนั้นนอกเหนือจากสิ่งที่ผมพูดไปนะครับมันก็จะมีต้นทุนเพิ่มถ้าเพื่อนๆทำเหมืองก็จะมีค่าเหมืองนะครับค่าอุปกรณ์เหมืองเลี้ยงไก่ก็จะมีค่าไก่ ตัวละห้าร้อยนะครับอันนี้ก็ต้องอ่าคำนวณดีๆนะครับในการที่เราจะไปทำเหมืองทำผึ้งเออเลี้ยงผึ้งเลี้ยงไก่นะครับอันนี้ก็ลองคำนวณนะโอเคนะครับก็ตัวนี้นะครับเราเลือกนะครับตอนแรกที่ผมบอกเพื่อนๆว่า สายฟรีเล่นแรกๆอ่ะเพื่อนๆจะสามารถปลูกไอ้สองอันนี้ได้ก่อนนะครับวันวันแรกนะกับ Energy ที่มีอยู่นะครับก็จะเป็นตัวของ Pop Berry เป็นตัวของ Butter Berry นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวข้าวนะครับนี่นะครับ step จะเป็นอย่างนี้เนี่ยอื่นๆจะไปปลูกมานะครับไม่คุ้มนะเพื่อนๆเพราะว่าเรารดน้ำรอบเดียวพอนะครับแค่ไอตัวของฟักทองม่วงก็ไม่อย่าไปปลูกมันนะครับแต่มันก็จะมีวิธีในการเพิ่มเลเวลที่รวดเร็วนะครับแต่ผมว่าวิธีนี้ดีดีที่สุดแล้วนะครับเราได้ตัวของเบอร์รี่มาด้วยก็โอเคนะครับแรกๆเราปลูกตัวของอ่าป๊อปก่อนเพื่อนๆยังไม่ได้เป็นเรื่องของตัว VIP นะครับเพื่อนๆจะมี Energy อยู่ที่อ่าสองร้อยเจ็ดสิบนะครับก็จะติ๊กเป็นแบบแบบนี้ก็ได้หรือจะติ๊กเป็นแบบนี้ผมแนะนำว่าเป็นช่องสุดท้ายจะดีกว่านะครับมันจะคำนวณในเรื่องของการเก็บด้วยอ่ะนะครับกดออกมานะครับก็คือหนึ่งวันนะครับสำหรับสายฟรีเพื่อนๆจะปลูกในเรื่องของตัวป๊อปเบอรี่ได้สองร้อยนะครับสองอ่าสองร้อยห้านะครับถ้าเรามาคิดตัวของค่าเงินล่ะ อันนี้ผมขอคูณห้าให้แบบเพื่อนๆดูแล้วกันนะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน อ่ายี่สิบห้า เบอร์รี่นะครับต้นทุนก็ลบไปสองร้อยนะ อ่าสองร้อยห้านะครับเพราะว่ามันอ่าลูกลูกละเออลูกละหนึ่งเบอร์รี่นะครับนี่เราวันแรกเราจะได้อยู่ที่แปดร้อยยี่สิบนะครับเอออันนี้ผมคำนวณคูณห้าให้นะคูณห้ากับตลาดที่เราขายนะครับแต่จริงๆมันอาจจะน้อยกว่านี้เพราะอ่าถ้าเราขายในตลาดอ่ะเราจะได้อยู่ที่สามเบอร์รี่นะครับก็อยู่ที่หกร้อยนะครับลบสองศูนย์ห้าวันแรกเพื่อนๆจะได้อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยสิบเบอร์รี่เห็นป่ะน้อยมากนะครับแล้วก็ในคาบเกี่ยวกันวันที่สองนะครับเราจะปลูกตัวของ butter อ่า butter กับ Energy ที่มีอยู่นะครับก็น่าจะเท่ากันเลยนะอ่าเดี๋ยวเราคำนวณใหม่ หนึ่ง เจ็ด อ่าสองเจ็ดศูนย์นะครับ ก็เนี่ยนะครับเท่ากันเลยนะครับก็ไอ้วันนี้เราได้มาแล้วเนาะแล้วก็เราอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า butter มันขายในเอ่อในตลาดเท่าไหร่นะเออในโยน เอ็น พี ซี อ่ะผมไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่นะครับผมว่าห้าหรือเปล่าเออไม่รู้เออน่าจะห้านะถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เราจะได้อยู่ที่อ่าหนึ่งพันยี่สิบห้านะครับลบสองศูนย์ห้าเพราะว่าต้นทุนนะครับแล้วก็บวกนะครับแปดร้อยยี่สิบไปนะครับเออแปดร้อยยี่สิบเนาะเออนี่นะครับนี่วันที่สองเราจะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เบอร์รี่นะครับเบอร์รี่เราก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆแล้วสุดท้ายนะครับมันก็จะเป็น loop ในเรื่องของการปลูกข้าวและ อ่าปลูกข้าวเนี่ยเราจะปลูกได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบต้นนะครับก็หนึ่งร้อยแปดสิบต้นนะครับก็มาคำนวณนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบต้นจริงๆผมไม่แน่ใจว่าอ่าราคาของข้าวอ่ะมันสามหรือเปล่านะครับมันสามแต่มันขายในตลาดได้เออมันได้ห้านะครับถ้าจะเออได้ ได้แปดนะครับอ่าเราคูณแปดไปก่อนนะเดี๋ยวต้นทุนเราค่อยคำนวณนะครับคูณแปดไปก่อนนะครับนี่นะครับก็ได้ได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร ร้อยสี่สิบ แล้วทีนี้เราใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ คูณสามนะครับ ต้นทุนเราคือ ห้าร้อยสี่สิบ ครับ ลบ ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็คือจะเป็น เก้าร้อย นะครับ เก้าร้อย นะ แล้วก็บวกไป เก้าร้อย นะครับ นี่ ทีนี้เราก็จะบวก loop ของเราก็คือจะเป็น เก้าร้อย เก้าร้อย จนกว่าเราจะปลูกตัวของ Water Mint ได้นะครับ ถ้าเราปลูก Water Mint ได้มันจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับเพื่อนๆ สายฟรีนะ นะครับ อันนี้เราจะบวก เก้าร้อย เก้าร้อย มานะครับ นี่เห็นปะวันต่อไปเราก็บวก เก้าร้อย จนครบในเรื่องของเลเวล สิบเอ็ด แล้วนะครับ เพื่อนๆก็เติมในเรื่องของตัว VIP นะครับ ก็ระยะเวลาน่าจะประมาณ ห้า วันนะครับ ห้า ห้า ห้าถึงเจ็ด วันแล้วกันนะครับ ขยันมันอยู่กับที่เพื่อนๆจะบริหาร Energy ยังไงนะครับ ในการปลูกผมแนะนำว่า Energy นะครับ ให้มันได้อยู่ที่ สี่ร้อย นะ เออ แต่ถ้าหมูถ้า เจ็ดร้อยยี่สิบ เพื่อนๆก็หารสองก็ได้นะครับ แล้วก็มาปลูกนะครับ มันจะได้แบบว่าจะได้เก็บ เอาง่ายๆปลูกยังไงก็ได้ครับ ให้มันได้ หกสิบ ต้นน่ะ ก็อาจจะเป็น สี่ร้อย อ่ะ เพื่อนๆลองคำนวณ สี่ร้อย ดู อันเนี้ยร้อยต้นใช่ปะอ่ะ สามร้อย นะครับ อ่ะ เจ็ดสิบห้า นะครับ สองร้อยห้าสิบ เท่าไหร่ เจ็ดสิบสอง เนี่ย ประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณนี้ก็ประมาณ สองร้อยสามสิบ อ่า เนี่ย เพิ่มไปหน่อยนะครับ ก็ตามที่คำนวณนี่นะครับ สองร้อยสี่สิบ ก็สมมติถ้า energy เรา สองร้อยสี่สิบ แล้ว ก็ตีเป็นหนึ่งแปลงเลยนะครับ ก็จะเป็น สี่ร้อยแปดสิบ ใช่ปะ จะได้สองแปลงพอดีนะครับ ก็คือสายฟรีจะ save land ได้อยู่ที่สาม สาม land นะครับ ก็ อ่า อันนี้สองแปลงแล้วเนาะ energy เราก็จะเหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ อ่า เท่าไหร่เนี่ย สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ โห คิดเลขก็ไม่เร็วด้วยนะ อ่า ลองลบดูนะครับ อ่า เหลืออยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นะ สองร้อยสี่สิบ ใช่ไหม อ่า ก็ได้ น่าจะได้สามแปลงพอดีเพื่อนๆ เออ ได้สามแปลงพอดีนะครับ ก็ทั้งหมดสามแปลงสำหรับตัวของสายฟรีก็เล่นไปอย่างนี้นะครับ เก็บไปก่อน แล้วก็พอเราปลดล็อกเลเวล สิบเอ็ด ได้นะครับ เลเวลฟาร์ม สิบเอ็ด เราก็ปลูกในเรื่องของตัว Water Mint ไปเลยนะครับ สุดท้ายก็เป็น Water Mint นะครับ ผมว่าเป็น Water Mint น่าจะไปปลูกแครอทนะครับ ถ้าเราไม่เล่นกิจกรรมนะครับ ปลูก Water Mint ไปเลยนะครับ Energy คือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ แต่จริงๆมันได้มากกว่านี้นะ นะครับ นี่นะครับ สองร้อยสี่สิบ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะคำนวณให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ คูณนะครับ เอ่อ สองร้อยสี่สิบ ต้นคูณ ยี่สิบสี่ นะครับ นี่นะ หารสองนะครับ นี่ เราจะได้ที่ สองพันแปด อ่า แปดร้อย อ่า สองพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับ คูณไปนะครับ สามสิบ วัน ก็อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้จะมีภาษี หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ในการถอนนะครับ แต่ก็ผมยังไม่คำนวณภาษีให้ละกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองถอนดูก่อนนะครับ อยู่ที่ หกสิบหก ดอลนะครับ ราคา วี พี อยู่ที่ สามสิบหก ดอล กำไรเราก็จะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย อืม สิบ อ่ะ เออ ยี่สิบ เนาะ น่าจะ ยี่สิบ เออ สามสิบ กำไรเราก็จะมา สามสิบ ดอลเลย อันนี้ก็สบายๆเลยนะครับ สำหรับในเรื่องของอ่าสายฟรีแล้วก็สายเติม วี พี นะครับ อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปว่าเพื่อนๆไปเก็บเลเวลฟาร์มให้ได้ สิบเอ็ด ก่อนนะครับ เล่นฟรีไปก่อน แล้วก็เก็บไม่ได้ สิบเอ็ด แล้วก็ค่อยปลูกตัวของ Water Mint ถ้าเพื่อนๆไม่ปลูก Water Mint นะครับ รายได้เพื่อนๆจะไม่ขึ้นเลยนะ สำหรับตัวของสายฟรีมันจะได้อยู่ที่ประมาณเนี่ยนะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสอง นะครับ อ่า เจ็ดสิบสอง หาร ยี่สิบสี่ นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ Energy เรา เจ็ดสิบสอง นะครับ หาร แปด นะครับ นี่นะ เราจะปลูกได้ทั้งหมด เก้าสิบ ต้นนะครับ คูณ ยี่สิบสี่ หาร สอง นะครับ นี่ หนึ่ง พันแปดสิบ นะครับ แต่จริงๆมันก็จะมีแบบค่าแบบเวียงๆหน่อยนะครับ เฮ้ยทำไมวันนี้เราได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ตามนี้เลย ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับ ในเรื่องของการใช้ energy สุดท้ายนี้เราจะได้กำไรมาก กำไรน้อย มันขึ้นอยู่กับตัวซองจดหมายเลยนะครับ สายฟรีหรือว่าคนที่แบบเล่นใหม่อาจจะพลาดจุดนี้ไปนะครับ ก็เราเข้ามาตรงนี้นะครับ ล็อกอินนะครับ เหมือนเป็นล็อกอินรายวันนะครับ จะสุ่มของให้ผมเคยได้เครื่องขุดได้ไก่นะครับ ถ้าเราได้ของพวกนี้มันก็คือตีเป็น ห้าร้อย เบอร์รี่เลยนะครับ สามารถไปตั้งขายในตลาดได้นะ ปึ๊บบึ้งเนี่ยนะครับ เนี่ยเราไปได้มา สิบสอง นะครับ ตัวของป๊อปเบอร์รี่นะครับ อันนี้เราก็จะบวกตัวของเบอร์รี่ขึ้นมาได้อีกนะครับ คูณห้าไปนะครับ ผมคูณห้านะ ตลาดกลางนะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบ นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ ถ้าคิดว่าใช่ฝากกด ซับสไครบ์ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า